ดูข้างใน โอ้โห อย่างแรกก่อน ดูก่อนเลยนี่ ก่อนที่ไปดูอย่างอื่น <laughs> มีถุงใส่ให้ด้วย ดีนะ เป็นถุงสไตล์ถุงผ้าใบอะนะ ดีเหมือนกัน เพราะว่าขาเนี่ย ความยาวประมาณอันนี้แหละเนี่ย สวัสดีครับวัยรุ่นครับ พบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าหนวดเสียตังค์อีกแล้วนะครับ ที่ทำคลิปวิดีโอมานะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของความสูงต่างระดับบ้างในการที่อยากจะตั้งกล้องนะครับเลยตัดสินใจซื้อขาตั้งกล้องนะครับ มันเอาไว้ตั้งสำหรับสมาร์ทโฟนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวขาตั้งกล้องนี้เป็นไงบ้างนะครับ มีทีเด็ดอะไรนะ ราคาบอกได้เลยนะครับ รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ อยู่ที่ 258 บาท ลองไปหาซื้อได้ใน Lazada ไปดูกัน จะส่งได้รวดเร็ว พนักงานมารยาทดีนะ แต่จริงๆแล้วเวลาน้าหนวดทำคลิปวิดีโอส่วนมากไม่ค่อยได้ตั้งกล้องถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีครั้งสองครั้งที่ได้ตั้งกล้องถ่าย แต่ว่าตอนนี้ก็คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ อาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็มีระยะความสูงนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอาจจะต้องใช้ตัวอุปกรณ์ช่วยตัวนี้แหละนะครับ ก็ห่อมาในลักษณะแบบนี้นะ ดูข้างใน โอ้โห อย่างแรกก่อน ดูก่อนเลยนี่ ก่อนที่ไปดูอย่างอื่น <laughs> มีถุงใส่ให้ด้วย ดีนะ เป็นถุงสไตล์ถุงผ้าใบอะนะ ดีเหมือนกัน เพราะว่าขาเนี่ย ความยาวประมาณอันนี้แหละเนี่ย โอเค ต่อไปมาดูข้างในกันนะครับ โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ <laughs> โอเค มาดูอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้เขาเรียกว่าไอตัวขาจับโทรศัพท์นะครับ จะมีรูน็อตเอาไว้ยึดที่แท่นมันนะครับ มี2ด้านนะครับ ต่อไป ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆว่าเอาไว้ control นะครับ ตำแหน่งองศาของกล้องนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเราประกอบกับไอตัวขายึดกล้องนะครับ ปั๊บ ออกมาด้านข้าง สมาร์ทโฟนเราก็สามารถตั้งได้ตรงนี้นะครับ แจ๋วนะเนี่ย ดีดีดี ต่อไปเรามาดู เอายังไม่หมดอีก รีโมทบลูทูธนะครับ เคยซื้อขาตั้งกล้องมาตัวหนึ่ง แล้วก็มีรีโมทมาให้แล้วนะครับ อันนี้มีมาให้อีกอันนึงอีก โอ้โห ดีๆ เดี๋ยวติดไว้ในกระเป๋านะ รีโมทก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ดีเก็บไว้ เดี๋ยวไว้ติดกระเป๋า เวลา outing ไปที่อื่นนะครับ หมดแล้วนะ นี่หมดแล้ว ต่อไปเป็นตัวขา ดูตัวขากัน ดูจากวัสดุก่อนนะ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับ ออกแบบได้ดีนะ ออกแบบได้ดีแล้วก็แข็งแรงอะ่ะ ดูจากวัสดุแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ตัวล็อกตัวนี้ก็สามารถดึงขาออกมาได้นะครับ เห็นไหม คือเขาบอกว่าความสูงพื้นฐานของเขาเลยเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ระดับ เดี๋ยวหนวดดึงให้ดู ประมาณสัก 45 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวตั้งก่อน โอ้สูงแล้วนะแค่นี้ 45 เซนนะครับเนี่ยความสูงตัวนี้45 เซนแบบว่าไม่ชักตัว ก้านข้างบนขึ้นนะครับ แต่ถ้าชักขึ้นนะเดี๋ยวดูหนูจะดึงขึ้นให้ดู โอ้โหเฮ้ย แข็งแรงว่ะใช้ได้เลยอะการต่อไปวับ ดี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 เนี่ยจะให้ดูนะ นี่ <laughs> สูงระดับคอนะหนวดเลยนะหนวดสูง175ไอตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักนี่แหละ150ได้นะครับ ดูจากวัสดุแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวลดความสูงลงมาหน่อยเดี๋ยวจะลองประกอบอุปกรณ์ตัวอื่นให้ดูนะครับเราเริ่มจากการประกอบตัวนี้แล้วกันเขาออกยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวอ๋อข้างบนนี่มันจะมี ไอ้ที่หุ้มน็อตไว้อยู่นะครับเปิดออกมานี่ ครับแล้วก็ของไอ้ตัว control ตัวเนี้ยด้านท้ายเนี่ยมันจะมีรูน็อตตัวเมียอยู่นะครับสวมเข้าไปเลย ถือว่าดีนะถือว่าคุ้มราคาเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราลอง ใส่ ตัว เคสตัวนี้ดูนะครับมีรูให้ใส่2ด้านอะมีด้านนี้นะกับด้านนี้แล้วแต่ วิธีการใช้งานของเรานะครับว่าเราจะใช้ลักษณะแบบไหนนะครับยกตัวอย่างด้านบนนี้ก่อนนะ ลองดูซิ ถ้าเราปรับมาแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ได้แนวของการวางสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ข้างบนอะไรเราใส่ดู ใส่อีกด้านหนึ่งนะของตัวจับสมาร์ทโฟนนะครับ เนี่ยใส่อย่างนี้ ถามว่าความแข็งแรงอาจจะน้อยลงไปนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่แข็งแรงนะแข็งแรงนะแต่วิธีการทำงานเห็นไหมครับนี่ จะออกมาแนวนี้แทนเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาสมาร์ทโฟนสำรองมาใส่ให้ดูนะครับรอแป๊บหนึ่งโอเคครับวัยรุ่นเดี๋ยวเรามาลองดูนะอันนี้โทรศัพท์นะเราจะลองหนีบใส่ตัวยึดจับดูนะครับ พอใส่สมาร์ทโฟนไปมันก็โอเคนะภาพสะท้อนนะจาก โทรศัพท์ของน้าหนวดเองนะครับสะท้อนบนจอนะครับวิธีการของมันเนาะเห็นไหม เห็นชัดเจนแข็งแรงนะถือว่าโอเคเลยใช้งานได้นะครับเดี๋ยวลองสลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคเราลองมาใส่รูด้านล่างนี้ดูนะครับดูว่าวิธีการจับยึดของสมาร์ทโฟนจะเป็นยังไงบ้างนะครับใส่สมาร์ทโฟนเข้าไปเลยนะครับ โอเคเรามาดูมุมมองกันนี่ เป็นไงแข็งแรงกว่าเดิมเห็นไหมเราจะกลับหัวเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับแต่ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับ จะได้ความแข็งแรงที่แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นเวลาจับถือหรือวางแบบนี้จะแข็งแรงมากเลยนะเพราะด้วยมันยึดแกนกลางแกนกลางของไอตัว จับสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วน้าหนวดให้ผ่านเลยด้วยราคานะไม่มีปัญหาเลยสบายมากนะครับ ด้วยราคานะครับ258 บาทนะ ลองไปหาดูในเว็บไซต์ของ Lazada ก็พิมพ์ว่าขาจับสมาร์ทโฟนอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงคงได้ใช้บ่อยๆแน่นอนถ้าเดี๋ยวหมดจากโควิด -19 นี่โอ้โหได้ออกงานแน่นะครับนัดเพื่อนไว้ตกปลากันนะครับเมียก็อนุญาตแล้วด้วยนะครับไปตกปลาได้2 ครั้งต่อเดือนเอ้ยมีสัญญาใหม่เว้ยเฮ้ยเมียน้าหนวดให้ไปตกปลาได้2 ครั้งต่อเดือนนะเว้ยเมื่อก่อนนี้ครั้งเดียวต่อเดือนนะแล้วก็ตอนนี้ได้นอนค้างเนี่ย5 ครั้งต่อปี แบบว่าไปตกปลาแล้วไปค้างคืนนะครับได้5 ครั้งต่อปีเมื่อก่อนนี้สัญญาแรกเนี่ยจะให้แค่4 ครั้งต่อปีนะครับแต่เมียสงสารเห็นช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับทำงานอย่างเดียวแล้วก็โควิดก็มีด้วยนะครับก็เขาไม่ให้ตกปลาไม่ให้รวมตัวกันอยู่แล้วนะครับก็ เลย ออกสัญญาใหม่โอ้โหนั่นตอนนี้ยิ้มเลยเพียงว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตกปลาเมื่อไหร่นะครับก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับกับอุปกรณ์ตัวนี้แน่นอนในอนาคตที่น้าหนวดได้ออกทริป outing กับเพื่อนๆนะครับแล้วน้าหนวดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าหนวดด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ